อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง การหาค่าระยะห่างของวาล์ว กับฝาสูบ หนึ่ง เอ็น แซด ตามกันมาดูเลย ชิ้นส่วนก็จะมี ตามนี้ นะครับ ต่อไป ในกรณีนี้ ถ้วยวาล์วเนี่ย คือ ตอนที่ล้างตอนที่ทำอะไรกันคือไม่ได้ไม่ได้จัดเรียงไม่ได้ หาระยะหรือไม่ได้ทำเครื่องหมายไว้ว่าอันไหนหนึ่งสองสามสี่นะแต่ว่าก็อันนั้นก็ไม่สำคัญ เพราะว่าเราเราได้ทำการเจียบาวาล์ว เจียบาเจียวาล์วแล้วก็บดวาล์วซึ่งระยะมันเปลี่ยนแน่นอนอยู่แล้วเราก็จะมาหากันว่าเอ่อเอาอันไหนไว้อันไหนได้ซึ่งสูตรในการเออเออก่อนนะเออก็ต่อไปก่อนก่อนที่จะทำ เราจะต้องวัดค่าก่อนนะ เอ่อในเมื่อเราไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนหนึ่งสองสามเอ่อเราก็วัดความหนาของตัวเนี้ย แล้วก็จดไว้ อ่า แบบเนี้ยเอ่อวัดแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดูรูป ใช้เอ่ออะไรนะไมโครมิเตอร์ใช่ไหมวัด ลักษณะเนี้ยว่าได้ได้ความหนาเท่าไหร่แล้วก็จดไว้แล้วก็ทำเครื่องหมายไว้ ซึ่งในที่นี้ผมได้วัดแล้วแล้วก็ทำเครื่องหมายไว้แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทั้งไอดีไอเสียนี่ผมวางเรียงมั่วๆไปก่อนนะแต่ผมวัดขนาดไว้ให้ทุกคนแล้วแล้วก็จดไว้แล้วแบบนี้ ตาม อ่าอันนี้ที่ผมวัดได้แล้วก็จดไว้อ่า ไอ ดี อันที่หนึ่ง ไอ ดี เอ่อ ไอ ดี อันที่หนึ่งผมก็จดไว้อ่าแล้วก็เขียนไว้ว่า ไอ ดี อันที่หนึ่ง ความหนาของเขาคือ ห้าจุด สี่สามห้า อันเนี้ยเราก็วัดให้ครบทุกอันแล้วก็วางเรียงไว้แล้วก็ทำเครื่องหมายไว้ ไอ ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเสียหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะอ่าต่อไป เราก็ เอ่อเอาอย่างนี้อ่า มาดูสูตรกันก่อนสูตรในการคำนวณ อ่า ซึ่งในคู่มือซ่อม สูตรเขาจะแทนค่าแบบนี้ A คือ ถ้วยวาล์วตัวใหม่ B คือถ้วยวาล์วตัวเก่าที่ใช้อยู่ C คือค่าระยะห่างของวาล์วที่วัดได้ สูตรก็จะได้แบบนี้ ไอ ดี ก็จะได้ A เท่ากับ B บวกกับ C ลบด้วย ศูนย์จุดสองศูนย์ มิลลิเมตร ส่วนไอเสีย สูตรก็จะเป็น A เท่ากับ B บวก C ลบด้วย ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลลิเมตร ตามนี้ อ่ะเราไปทำกัน ทีนี้เราก็มาวางถ้วยวาล์วลงไปในตำแหน่งที่เราเขียนไว้ที่เราเริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเองอ่ะวางเรียงลงไปให้ครบทุกอัน อ่าตามนี้ต่อไปก็ฝั่งไอเสีย อ่าวางลงไป อืม อืม สุ่มวางไปเลยแต่ว่าเราก็ วัดไว้แล้วว่าอันไหนเป็นอันไหนทำเครื่องหมายไว้แล้วอันนี้ถือว่าสุ่มอยู่ยังหาค่าไม่ได้ นะแล้วก็วางเอาลูกเบี้ยว อ่าเอาสูบหนึ่งไว้เป็นจังหวะอัดก่อนก็แล้วกัน นะเดี๋ยวจะบอกให้ว่าดูยังไงถ้าไม่ได้ใส่ไปในระบบในเครื่อง ต่อไป วางประกับ ตัวนี้ อ่าก็จะมี จุดจุดอยู่อย่างนี้จุดอยู่อย่างนี้จุดอยู่อย่างนี้จุดอย่างนี้อ่าวางลงไปก่อนอันนี้อันที่หนึ่งอันใหญ่ก็จะมีรูของเขาอ่าน็อตเบอร์สิบสองใส่ น็อตก็จะเป็นนี้ ปึ๊บนะใส่ลงไป ใส่คาไว้แล้วก็ ประกับชิ้นเล็กก็จะเป็นตัว ไอ สอง สาม สี่ ห้า วางเรียงลงไปตามลำดับอย่างนี้สอง สาม สี่ ห้าต่อไปก็ตัว E นี่ก็จะเป็น E สอง สาม สี่ ห้า วางลงไปสอง สาม สี่ ห้าลูกศรชี้ไปด้านหน้าอย่างนี้ อ่าแล้วก็ ใส่น็อตลงไป ขันไว้คาเบาๆนะอ่าเดี๋ยวขอใส่น็อตก่อนนะพักวิดีโอ ลำดับขั้นในการไขก็มีดังนี้อ่า เพลา ไอ ดี ก็ครั้งอันที่หนึ่งตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สี่อ่าแล้วก็ด้วยแรงบิดที่ อ่าแรงบิด นี่สิบสามนิวตัน ร้อยยี่สิบเก้ากิโลกรัมเซนเก้าฟุตปอนด์นะอ่าต่อไปฝั่งไอเสีย ฝั่งไอเสียฝั่งไอเสียก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันก็คือขันเรื่อยลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามลำดับที่สี่ส่วนหมายเลขห้านี้ก็จะเป็นอันอันแรกอันยาวตัวใหญ่ จะขันหลังสุดขันที่แรงบิด ตัวเท่าไหร่วะไถที่แรงบิดนี่เลย ไขที่แรงบิด นี่อ่ายี่สิบสามนิวตันสองร้อยสามสิบห้ากิโลกรัมเซนนี่เลยนะอ่าป่ะเดี๋ยวเรามาขันกัน แล้วเราก็ค่อยๆขันไล่ลงไปด้วยมือตามตำแหน่งเบาๆให้เพลาลงไปสัมผัสด้านล่างขอบด้านล่างของเขา ค่อยๆอ่าแล้วก็ค่อยๆไขลงไปก่อนนะ แบบนี้ อ่าหนึ่งอ่าหนึ่งไขลงไปเห็นไหมค่อยๆไขลงไปแล้วก็สอง ค่อยๆไขลงไปให้รู้สึกว่า ประกับเขาชนก่อนไขลงไปทีละนิดทีละนิดเท่าๆกัน อ่า อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันค่อยๆไขลงไปเบาๆ แบบนี้ทีละนิดทีละนิด นะครับอ่าต่อไปอันนี้อ่าตามลำดับที่ทำให้ดูนี่เลย ค่อยๆไขลงไป ทีละนิดอ่าทีละนิด อืม นะ อืม เอาละพอรู้สึกว่าชนแล้วก็บิดมือเบาๆนิดนึงอ่าทำนี้ นี้ อ่า นี้นี้อ่าลงไปสนิทแล้วก็ต่อไปก็ตัวนี้เบอร์สิบสอง ค่อยๆไขลงไป นะ ต่อไปก็ไขด้วยค่าแรงบิดที่เขากำหนดมา ส่วนประกับตัวเล็กนี่ก็ขันด้วยแรงบิดที่ใช้อันนี้นะ ร้อยยี่สิบเก้ากิโลกรัมเซนก็แล้วกันอ้าวบ้าขาย นะร้อยยี่สิบเก้ากิโลกรัมเซนปึ๊บ อ่าใช้ได้แค่นั้นแหละอ่าเดี๋ยวผมจะไขครบทุกตัวก่อนนะ อ่าแล้วก็มาตัวที่สองไขได้ นะ แล้วก็มาตัวที่สาม แล้วมาตัวที่สี่แบบเนี้ย ให้ให้ได้ค่าครบทุกตัวตามลำดับนะเดี๋ยวผมพักวิดีโอก่อนนะ แล้วก็ย้ายอีกมาอีกฝั่งหนึ่ง อ่าให้ครบทุกตัว นะ ตามค่า พักวิดีโอก่อน แล้วก็มาชุดใหญ่เบอร์สิบสองขันที่แรงบิดสองร้อยสามสิบห้ากิโลกรัมเซน อืม อืม ตามนี้ พอเราไขได้ค่ากำหนดแล้วก็หาไม้มาลองให้วาล์วก็สูงจาก จากพื้นหน่อยนึงนะแล้วก็มาหาตั้งหาจังหวะเอ่อสูบหนึ่งอัดสุด อ่ามาดูทางฝั่งเพลาไอเสียเอาหลักไอ้ key pin ตัวนี้ขึ้น สิบสองนาฬิกาก็จะเป็น mark สูบหนึ่งเป็นจังหวะอัด ก็จะได้ได้จากตรงนี้ อ่าเขาจะมีจุดให้ดูอย่างนี้ อย่างนี้อ่าเพลาลูกเบี้ยวจะหันมาทางนี้ นะแล้วทางฝั่ง ไอ ดี ก็จะเป็นจุดนี้ตรงนี้จะมีจุดเล็กๆอยู่หลุมลึกๆนะแล้วก็จะเป็นท่อขีดยาวๆขีดยาวๆตามมานี้ ก็จะตรงกับ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าจะมีจุดบอกอย่างนี้ อันนี้แรงดันของสปริงมันดันเลยมา เดี๋ยวเราเวลาเราตั้งเราก็ต้องหมุนกลับมาให้ได้นะ อันนี้บอกก่อน แล้วทีนี้อ่า ในในที่นี้เราไม่มีโซ่ในการหมุน อ่า ผมจะแบ่งไว้ให้แล้ว อ่า จังหวะสูบหนึ่งอัดของทางฝั่งไอเสียก็จะเป็นนี้นับมา อ่า ต่อไปก็เครื่องเครื่องอ่าแล้วก็ยังไงก็จะหมุนมาทางนี้ จังหวะสาม อ่าสี่สองอันนี้ก็หมุนไป เอาใหม่เดี๋ยวมาดูทางฝั่งไอเสียเดี๋ยวผมนับแบ่งไว้ให้แล้วได้อย่างนี้ จำนวนฟันนะเอ่อเอ่ออะไรนะเขาจะหมุนอะไรตามเข็มนาฬิกามาทางนี้อย่างนี้นะก็นับมาแบ่งมาเป็นสี่ เอ่ออะไรนะเขาเรียก อันเนี้ยเอ่อเรียกไม่ถูกเว้ยเก้าสิบองศาไหมครั้งละเก้าสิบครั้งละก็จะนับฟันได้แบบนี้นับมาจาก ขีด mark ตัวเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็จะเป็นตำแหน่งสูบสองเป็นจังหวะอัด แล้วก็นับต่อไปอย่างนี้ก็นับนับนับจากขีดนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็เป็นสูบสี่จังหวะอัด นับไปกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่านี่เป็นสูบสามจังหวะอัดพอเครื่องหมุนทางนี้อ่าหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวแล้วก็หมุนมาก็จะเป็นสามก็จะเอามาตรงกับ ไอ้จุดนี้ฟันฟันที่เราขีดไว้ก็จะมาตรงกับจุดนี้แล้วเพลาลูกเบี้ยวเขาจะได้องศาเอาเองอ่าเดี๋ยวจะหมุนสูบสามให้ดูก่อน อ่านะอันนี้หนึ่งนะต่อไปก็หมุนมาก็จะเป็นสูบสามเป็นจังหวะอัดปุ๊บนี่ อ่าเราก็จะเอา เอ่อขีดที่เรานับไว้แบ่งไว้ก็มาตรงกับ จุดนี้จุดนี้อ่าดูเพลาลูกเบี้ยวสูบสามก็จะมาแบบนี้ซึ่งได้ลักษณะ ตามนี้ ไอ ดี ก็เหมือนกัน ไอ ดี ผมก็นับนับไว้ให้แล้ว อ่านับเท่ากันครับ นี่ อ่านะตามนี้นะไม่หมุนให้ดูนะ นะผมนับไว้ให้แล้วเท่ากัน อ่าเอาเดี๋ยวเรามาวัดหาระยะ ถ้วยวาล์วก่อนว่าระยะห่างของวาล์วเท่าไหร่ของแต่ละอันแล้วก็จดไว้ ไหนทีนี้เริ่มต้นที่สูบหนึ่งก่อนก็แล้วกันอ่า feeler gauge วัดไล่เสียบทีละอันหาค่าว่าค่าอยู่ที่เท่าไหร่นะ mark ทำนี้นะ mark ทำนี้ mark ทำนี้หมุนหมุนแล้วมันมันขยับก็หาอะไรมาล็อกอย่างนี้ไว้ มันก็จะได้ไม่ขยับมันจะอยู่ตรงตำแหน่ง mark อันนี้สูบหนึ่งนะ สูบหนึ่งเป็นจังหวะอัดอ่ะทีนี้ผม ไล่เช็คไว้ให้หมดทุกตัวแล้ววัดวัดตามทุกอันแล้วตามตำแหน่งแล้วก็จะได้ค่าตามนี้ ระยะห่างของวาล์วที่ได้นะตอนนี้คือค่านี้ฝั่ง ไอ ดี คือค่านี้เออโฟกัสกล้องนะฝั่งไอเสียก็วัดค่าได้ตามนี้ เรียงตามลำดับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะเรียงจากหัวไปท้ายอย่างนี้ อ่าทีนี้มาคำนวณหากันจาก ความความหนาของถ้วยวาล์ว นะกับ ระยะห่างที่เราวัดได้เดี๋ยวเราไปคำนวณกัน เราจะมาหาจากค่าอ่าอันนี้ค่า ระยะห่างมาตรฐานที่อยู่ในค่ากำหนดของวาล์วนะครับวาล์ว ไอ ดี ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตร วาล์วไอเสีย ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตร อันนี้ค่ามาตรฐานของเขา อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองคำนวณหากันจากอันนี้ก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมจะเลือกเอา เอาเอาเอาจาก ค่าของอ่าเดี๋ยวดูโฟกัสเอ่อไอเสียสูบที่หนึ่งก็แล้วกันนะตัวที่หนึ่งสูบที่หนึ่งอ่าค่าที่เราวัดกันมา ศูนย์จุดสามแปดหนึ่ง อ่ามิลลิเมตร feeler นะใช้ feeler วัดนะตัวนี้ ระยะห่างของวาล์วของไอเสียสูบหนึ่งอ่าเดี๋ยวเราจะคำนวณจากคำนวณอันนี้ก่อนก็แล้วกัน อ่ามาเราแทนที่สูตรด้วย แทนที่สูตรด้วยอย่างนี้ อ่านะตามนี้เดี๋ยวแปลมาให้เป็นไทยง่ายๆก็ A เท่ากับถ้วยวาล์วใหม่ B เท่ากับถ้วยวาล์วเก่า C เท่ากับระยะห่างของวาล์วที่วัดได้อ่าก็จะได้เป็นอ่านี้ในที่นี้จะทำไอเสียกันก่อนนะก็ได้เท่ากับนี้ A เท่ากับ B บวก C ลบ ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลลิเมตรอ่ามาทีนี้เรามาแทนที่กัน อ่าระยะห่างของ ของวาล์วที่เราวัดได้ก็คือเดี๋ยวมาคำนวณกันอ่าแทนที่ลงมาดึงลงมา C C คือ อ่าดึงลงมาเลย C คือระยะห่างของวาล์วที่วัดได้ในที่นี้เราจะ เราจะใช้อ่าไอเสียตัวที่หนึ่งคือ ศูนย์จุดสามแปดหนึ่ง อ่า C ศูนย์จุด สามแปด หนึ่ง ลบด้วย ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลลิเมตร ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่าเดี๋ยวขอเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่ง อ่าได้เครื่องคิดเลขแล้วเอา ศูนย์จุด สาม แปดหนึ่ง ตั้ง ลบด้วย ศูนย์จุด สามศูนย์ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์แปดหนึ่ง อ่าดังนั้น ภายในวงเล็บนี้ก็คือ แถบนี้นะลงมาดึงลงมาก็จะเป็น ศูนย์จุด ศูนย์แปดหนึ่ง นะอ่าต่อไป อ่าดึงค่าตัว B ลงมาอ่า B คืออะไร B คือถ้วยวาล์วตัวเก่า B คือถ้วยวาล์วตัวเก่านะครับถ้วยวาล์วตัวเก่าของ ของของไอเสียอันที่หนึ่งความหนาของเขาคือ สองเฮ้ย อ่า อี หนึ่ง ที่ผมวัดไว้ ห้าจุดสองเก้า อ่าแล้วก็ดึง B ลงมา ห้าจุดสองเก้า ใส่เครื่องหมายบวก นะ แล้วก็เท่ากับ อ่า A A เดี๋ยวก็ดึงลงมาดึงลงมาทีละขั้นอันนี้โฟกัสอาจจะไม่ค่อยชัดดังนั้น เราก็จะได้ B บวก C ก็อันนี้ก็คืออ่าเราเครื่องคิดเลข นะ ห้าจุด สองเก้า บวก ศูนย์ จุด ศูนย์ แปดหนึ่ง เท่ากับ อ่าปึ๊บลงมาชักลงมาก็ได้เท่ากับ ห้าจุดสามเจ็ดหนึ่ง ใช่ไหม ใช่สิอ่าแล้วก็ดึง A ลงมา A ก็เท่ากับ ถ้วยวาล์วตัวใหม่ที่เราจะต้องไปหาความหนาเท่านี้ ห้าจุดสามเจ็ดหนึ่ง อ่าเรามาดูใน ตารางกัน อ่าทีนี้เรามาวัดจากตารางกันง่ายๆเลยอ่าฝั่งนี้จะเป็น ระยะห่างของวาล์วที่เราวัดได้ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น ระยะ ความหนาของถ้วยวาล์วเก่า แล้วเขาจะตารางเขาจะมาบรรจบกันอ่าในนี้ยกตัวอย่าง วาล์วไอเสียสูบหนึ่งอันตัวที่หนึ่ง วัดระยะห่างของวาล์วได้ ศูนย์จุดสามแปดหนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดสามเจ็ดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสามเก้า ก็อยู่ในค่านี้แล้วเราก็ลากมาปื๊ดลากมาลากมาความหนาของ ถ้วยวาล์วอันที่หนึ่งที่เราวัดได้ฝั่งไอเสียคือ ห้าจุดสองเก้า อ่าไหน ห้าจุดสองเก้า อยู่อันไหนปื๊บปื๊บปื๊บไล่มา ห้าจุดสองเก้า คือความหนาของถ้วยวาล์วที่เราวัดได้เราก็ลากตรงลงมาเลยลากปื๊ด ไหนเออไหนวะ ห้าจุดสองเก้า อ่าอ่านี่ปื๊ดเล็งมาเล็งมาเล็งมาก็จะได้ ถ้วยวาล์วเบอร์ที่สี่สิบแปด อ่าทีนี้เราไปดูว่าถ้วยวาล์วเบอร์สี่สิบแปดหนาเท่าไหร่ อ่าเลื่อนลงไปเลื่อนลงไปเบอร์สี่สิบแปด มีไหม อ่านี่ครับถ้วยวาล์วเบอร์สี่สิบแปดหนา ห้าจุดสี่แปดศูนย์ มิลอ่าทีนี้เราก็ไปหาถ้วยวาล์วเบอร์นี้มาใส่ก็ได้ค่ากำหนดอย่างที่เขากำหนดมา ก็วิธีการคร่าวๆก็มีประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ไอจากการที่เราคำนวณกันมาเนี่ยไอ้ถ้วยวาล์วอ่ะที่มันหนาขนาด ห้าจุดสามเจ็ดหนึ่ง อ่ะ มันไม่มีใช่ไหมเราก็ต้องเอาใส่ค่ารวมๆของตารางคือเราก็ไปได้ที่เบอร์สี่สิบแปด ก็จะประมาณนี้ก็งงๆกันหน่อยผมก็ยังงงเลย <laughs> อ่ะโอเคครับขอบคุณครับ